มีไก่ด้วยนะพี่ๆนะเราจะเดินไปสำรวจภูเขาต้นชี้ตายปลายชี้เป็น กันเนาะ โอ้เริ่มขาวแล้วนะครับพี่ๆ การมาครั้งนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ กระทันหันเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าเลยนะทุกคนผมเนี่ยไม่รู้สึก เลยนะว่าจะมาตอนไหนนะทุกคนนะเก็บได้เท่าที่ผมจะทำได้ก็ มาลุ้นกันนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะได้ออกจากเมืองลับแลได้ตอนไหน ภูเขาต้นชี้ตายปลายชี้เป็นแล้วนะ มันไม่สามารถที่ถ่ายบรรยากาศต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็นให้ FC เนี่ยได้ดูกันได้เนาะหมอกเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้โห ดินน่าจะดีหรือไม่ก็ แถวๆนี้น่าจะมีน้ำมันดิบหรือเปล่าก็ไม่แน่ อันนี้ยังไม่สุดนะครับทุกคนที่เรามองเห็นเนาะ ที่สุดเนี่ยมันมีหมอกบังอยู่นะยังไม่สุดนะเรามอง บรรยากาศได้สวยมากเลย แล้วก็ดูสถานที่ นี่ เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับ ดู โห อันนี้น่าจะเป็นฟืน ที่ก็จะ ทำเอาไว้เพื่อหุงข้าวประกอบอาหาร ทำสิ่งต่างๆนานานะครับพี่ แล้วก็บ้านก็ จะพังแล้วเนาะ จะเป็นแบบนี้พังแล้ว เราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆ โอ้มีมะพร้าวด้วยนะครับพี่ๆต้นมะพร้าวต้นทุเรียนอ่ะต้นหมากด้วยนะพี่ๆ ธรรมชาติค่อนข้างที่จะดีเลย โอ้ เราได้ยินเสียงตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ ไม่รู้ว่าตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูกัน ตัดไม้ เอาไว้ใช้ งาน ใช้คุณประโยชน์ต่างๆนานานะ โอ้ โอ้มีเจ้ามีเหนียวด้วย ว่าไง ที่นี่เมืองลับแลลับแลจริงๆนะ ถ้าไม่รู้นี่คือมาไม่ถูกเลยนะเนี่ย ไอ้ปืนนี่ เอาไว้ วาชื่อว่าตา
อืม
แต่บ่ดูใจแบบดับไว้ตาเลย
Nhớ nó được vậy cũng
โอ้เริ่มขาวแล้วนะครับพี่ เอาไว้ว่าเนี่ยพ่อทีละตา
อืม
ถ้าขาวนี่ กินได้แล้วนะทุกคน หุงข้าวได้แล้ว
นึกว่าเพาะสิ
ไอ้นบัชื่อบินเนี่ยดาราละ
อืม
ก็ติดดาราตาไป
อืม
พอดูโอเพลตา
โอ้เพลบะ อันดับเบาะรอมีอ๋อชาว
เดินพวกมึงเลยพอมึงเหรอ
เพาะวันมี
อ่ะ
อันดับเพาะมี เป็นมี ชอบเนี่ยอ๋อ
ตอนนี้เราก็จะเดินไปสำรวจที่อื่นต่อนะครับพี่ เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าผมจะเก็บบรรยากาศ ได้หรือเปล่าหรือว่ามากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่ๆเนาะ เพราะว่าการมาครั้งนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ กระทันหันเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าเลยนะทุกคน โดยที่ผมเนี่ยไม่รู้สึก เลยนะว่าจะมาตอนไหนนะทุกคนนะ อ่ะ ก็อย่างไรก็ตามนะครับทุกคน เท่าที่ผมจะเก็บได้เท่าที่ผมจะทำได้ก็ มาลุ้นกันนะพี่ๆนะ บรรยากาศนะค่อนข้างที่จะดีเลย รอบๆของเราเนาะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านี่ ดีมากจริงๆดีมากดี perfect เลยแหละ นะ อ่ะ ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะได้ออกจากเมืองลับแลตตอนไหน แต่ที่ผมรู้นั่นก็คือ ผมจะเก็บบรรยากาศ ให้ดีที่สุดให้มากที่สุดนะครับพี่ๆครับนะ มา เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศกันต่อไปนะครับพี่ๆครับนี่นะครับพี่ๆเราก็ได้ แวะเวียนมาอยู่ใน ใต้ร่ม ของ ภูเขาต้นชิตายปลายชีเป็นแล้วนะ หมอกเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะครับพี่ๆมันไม่สามารถที่ถ่ายบรรยากาศต้นชิตาย ปลายชีเป็นให้ FC เนี่ยได้ดูกันได้เนาะ เนื่องจากว่า หมอกเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนาะ วันนี้ผมจะล้อ ตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลย นี่นะครับ สีครับ ผมจะเก็บ เรื่อยๆถ่ายเรื่อยๆ มี สายน้ำลำธารไหลผ่าน เป็น สายน้ำหล่อเลี้ยง ชีวิตของ ชาวบางบทหรือไม่ก็ ชาวลับแลกันนะพี่ๆก็เพราะว่าอะไร เพราะสายน้ำสายนี้ มันไม่ได้แบบ เลี้ยงชีวิตแค่คนบางบทนะ รวมถึง สัตว์ป่าต่างๆนานาด้วยนะครับพี่ๆครับ นี่นะ โอ้น้ำ เหมือนมันเป็นแบบน้ำมันนะ อะไรวะเนี่ย เหมือนคล้ายๆน้ำมันทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่นะครับพี่ๆโอ้โหดินน่าจะดีหรือไม่ก็ แถวๆนี้น่าจะมีน้ำมันดิบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ ดูเหมือนคล้ายๆคราบน้ำมันเลย เหมือนมีน้ำมันดิบที่นี่นะครับ น่าจะมีน้ำมันดิบแล้วก็บรรยากาศสายน้ำลำธารเนี่ย ไหลค่อนข้างที่จะดีเลย นะ เราก็จะเดิน สำรวจกันต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห วันนี้ผมไม่เจอสาวลับแลที่จะ มาส่งผมแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่เห็นพวกเขาแล้ว ผมเจอแต่ชาวบ้าน ที่มาส่งผม นะครับ โอ้โห สูงแบบสูงลิ่วเลยนะครับพี่ๆสูงมากๆสูงแบบสูงเราไม่สามารถที่จะ ปีนขึ้นไปได้นะ โอ้มีรังผึ้งด้วยนะพี่ๆดูดิ นู่นน่ะ มีรังผึ้งด้วย โอ้ ในข้างฝั่งของไหนเนี่ย ต้นตะไคร่น้ำค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะพี่ๆนะ ดู เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ โอ้โห น้ำแรงมาก วันนี้ผมไม่เจอสาวลับแลแล้วนะครับไม่รู้ว่าพวกเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะ แต่ที่รู้ ผมได้เดินทางมา เพื่อที่จะเดินสำรวจแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้ดูกันเนาะ หมู่บ้านเนี่ยอยู่รอบๆเพียงแต่ว่า เราไม่เจอแค่นั้นเองนะพี่ๆนะ อะไรนี่ อ๋ออันนี้เป็นก้อนหินหรือเปล่า เคยเป็นก้อนหินนะพี่ๆนะ นี่ อ๋อไม่ใช่ก้อนหินเนอะ หรือว่าอาจจะกลายเป็นก้อนหินก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห บรรยากาศสุดอลังการ โห กองหุ่นก้อนหิน บรรยากาศที่น่าเหลือเชื่อ ที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ อันนี้ยังไม่สุดนะครับทุกคนที่เรามองเห็นเนาะ ไอ้ที่สุดเนี่ยมันมีหมอกบางอยู่ ไอ้ที่สุดเนี่ยมันมีหมอกบางอยู่นะยังไม่สุดนะที่เรามองเนี่ย เดี๋ยว ไป ใส่ไปเรื่อยๆนะทุกคน ใครมันทำมะเนี่ย สวยมาก บรรยากาศที่สวยมากเลย